ทำเลดี ดีไซน์ทันสมัยที่ศุภาลัยพรีโมมหิดล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุ่นพาทุกคนมาอยู่ที่ทาวน์โฮมสามชั้นค่ะอยู่ที่โครงการศุภาลัยพรีโมมหิดลนะคะซึ่งโครงการนี้เขาอยู่บนถนนมหิดลค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตซึ่งทาวน์โฮมแปลงนี้นะคะขนาดที่ดินของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตารางวาค่ะและพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะเป็นทาวน์โฮมสามชั้นแบบสี่ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะในส่วนของที่นุ่นยืนอยู่อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะซึ่งจะจอดรถได้ประมาณถ้าคันเล็กนะคะก็ได้สองคันค่ะซึ่งประตูของเขาจะเป็นประตูเหล็กแบบพับสี่ตอนนะคะ และถัดมาค่ะอันนี้จะเป็น ห้องเก็บของนะคะซึ่งขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเกินไปก็ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดหรือว่าของทั่วไปนะคะ และในส่วนของประตูทางเข้า ตัวทาวน์โฮมเนี่ยก็จะเป็นประตูสไลด์แบบสามตอนนะคะ มาพร้อมกับม่านนี่เลยดีไซน์ของเขาคือเขาจะดีไซน์ให้ดูทันสมัยนะคะซึ่งเบื้องต้นทาวน์โฮมหลังเนี้ยจะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์บางส่วนซึ่งก็คือชั้นหนึ่งจะประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นมีโซฟาให้แค่ตัวเดียวแล้วก็มีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรับแขกให้ ที่เป็นห้องใต้หลังคานะคะ ขนาดของโซนนั่งเล่นเนี่ยก็ถือว่ากว้างทีเดียวแล้วเขาก็ยังลิงก์มายังโซนที่ไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยหนึ่งตัวในด้าน ซ้ายมือของนุ่นเนี่ยอันนี้คือในส่วนที่เขาได้ทำที่กั้นเพิ่มขึ้นมานะคะซึ่งบางท่านอาจจะดีไซน์ให้เป็นโซนซักรีดนะคะซึ่งเขามีการเดินท่อน้ำอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือได้ว่ามีการใช้พื้นที่ได้ค่อนข้าง คุ้มทีเดียวเลยนะคะและด้านหลัง อันนี้จะเป็นสไตล์ครัวแบบเปิดโล่งนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือถ้าจะมองว่าเป็นครัวจริงๆอาจจะยังไม่ใช่ เพราะว่าหนึ่งคือทุกอย่างดูกระจัดกระจายไปหมดเลย อย่างซิงก์ก็อยู่ตรงนี้ เตาแก๊สก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งนุ่นมองว่าหากหากเราสามารถจะดีไซน์เป็นสไตล์ของตัวเองให้ให้บ้านดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นก็จะดีนะคะ และในมุมเนี้ยก็จะมีแท้งน้ำให้ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เราแค่เปิดฝาอันนี้ขึ้น แล้วก็จะเจอกับปั๊มน้ำค่ะในส่วนของพื้นของเขา อันนี้จะเป็นพื้นคอนกรีตแต่เขาปูด้วยหญ้าเทียมนะคะ พื้นภายในบ้านเนี่ยก็เป็นพื้นกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของชั้นสองนะคะ จะประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ เราเริ่มทางด้านขวามือของนุ่นก่อนเลย ห้องนอนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ขั้นพื้นฐาน ก็คือมีโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะนั่งทำงานเตียงพร้อมฟูกนะคะ แล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้า สองชุดนะคะ เป็นแบบสวิงเปิดแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศ ข้อดีของห้องนี้นะคะ ก็คือเขาหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งก็จะได้รับแสงแดดยามเช้านะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเขามีหน้าต่างขนาดใหญ่แบบนี้เลย กว้างมากๆ ไว้สำหรับเปิดรับแสงธรรมชาติค่ะ และถัดมาทางฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่เป็นแบบสองประตูนะคะ ซึ่งขนาดของเขาก็ถือว่ากว้างทีเดียวเลยนะคะ มาพร้อมกับฝักบัว แล้วก็โถสุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ ดีไซน์ทันสมัยส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ เฟอร์นิเจอร์จะคล้ายๆกันกับห้องแรกเลย เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเขาจะมีทีวีให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะ และยังมีระเบียงให้ในมุมนี้ ซึ่งประตูของเขาเนี่ยก็จะยังเป็นเหมือนกับประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านก็คือเป็นกระจกสไลด์แบบสามตอนนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ยังมีเซตสำหรับนั่งไว้สำหรับพักผ่อนตรงระเบียงให้ด้วยค่ะ และมุมนี้เราจะมองเห็นเพื่อนบ้านของเราได้หมดเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูชั้นสามค่ะ สำหรับชั้นสามนะคะ ก็คือจะมีสองห้องนอน สองห้องน้ำ เริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะอันนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ เฟอร์นิเจอร์ของเขาก็จะมีแตกต่างนิดหน่อยในเรื่องของโทนสีนะคะ แต่หลักๆก็จะมีก็คือเตียงพร้อมฟูก ทีวีแขวนผนังให้หนึ่งตัวนะคะ และที่สังเกตเห็นพิเศษก็คือเขาจะมีประตูนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือจะมีระเบียงให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับพักผ่อน ออกมารับแสงยามเช้าค่ะ อ้อแต่ละห้องชุดนะคะจะมีเครื่องปรับอากาศให้ในตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ที่สำหรับใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับสองของชั้นสามนะคะ เฟอร์นิเจอร์หมายถึงว่าพวกโถสุขภัณฑ์ก็คือดีไซน์ได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็มี อุปกรณ์ขั้นพื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องใช้ ดังนั้นก็คือเรียกง่ายๆว่าซื้อก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ และตรงนี้อันนี้เป็นห้องนอนที่สี่นะคะ ที่อยู่บนชั้นสาม ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ของเขาก็เหมือนกันกับชั้นอื่นๆเลยล่ะค่ะ และที่ต่างออกมาก็คือ วิวค่ะ ที่เราจะได้ สูงกว่าชั้นอื่นๆ อู้เปิดจากฝั่งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า ถ้าหากเรายืนอยู่มุมนี้ เราก็จะมองเห็นวิวภูเขา ซึ่งทางนั้นจะเป็น อันนี้จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาวิวดอยสุเทพ แล้วก็มองเห็นคอนโด แล้วก็เพื่อนบ้านของเราได้จากมุมนี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมไม่ทราบว่าทาวน์โฮมหลังนี้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณอยู่หรือไม่ แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ เดี๋ยวมาฟังในเรื่องของทำเลที่ตั้งของทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ คอนโดศุภาลัยพรีโมมหิดลตั้งอยู่บนถนนมหิดลค่ะ เขาอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ และก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินเชียงใหม่ นอกจากนี้ขับรถเพียงไม่กี่นาทีก็ถึงคูเมืองด้วยค่ะ และหมู่บ้านนี้นะคะก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติอย่างโรงเรียนวารีเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ริมหางดงสันกำแพงก็สะดวกสบายทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถที่จะติดต่อมาที่ Perfect Home หรือว่าโทรหานุ่นได้ตามเบอร์โทรทางด้านนี้นะคะ สำหรับวิดีโอหน้านุ่นจะพาทุกคนไปที่ไหนนั้นต้องห้ามพลาดค่ะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ